สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการอัปเดตดวงความรักการเงินการงานนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นเพียงการอ่านดวงทั่วไปนะคะ เป็น general reading ฟังแล้วถ้าตรงไม่ตรงอย่างไรก็สามารถที่จะ Comment ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นการไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะโอเค ขอดูพลังงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้โดยทั่วไปหน่อยนะคะ มันอาจจะตรงกับบางคู่บางคนเท่านั้นนะคะ Queen of Wands นะคะ Four of Cups นะคะ Six of Cups นะคะ The Moon นะคะ แล้วก็สิบดาบนะคะ อืม พลังงานนะคะของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ หญิงมองว่าคุณอาจจะออกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ อยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ คนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่คนรักเก่าของคุณนะคะ จะกลับเข้ามาให้ความสัมพันธ์ใหม่มาขอโอกาสใหม่นะคะ อะไรที่มันเคยเป็นกังวลนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่คุณเลือกที่จะจบนะคะในเดือนนี้ อืม เจ็บแต่จบนะคะ Five of Cups นะคะ King of Swords Two of Swords นะคะ Three of Cups แล้วก็ Ace of Wands นะคะสำหรับใครที่มีประเด็นในเรื่องของความเสียใจการเลิกรากันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันไปโดนบล็อกนะคะ เดือนนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะถูกเอ่อ unblock เอ้ยอ่า unblock ได้นะคะ คุณอาจจะมีการพูดการคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือนะคะอาจจะมีการพบปะ กันจากงานเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีประเด็น ในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณไม่มีประเด็นนะคะ ก็ข้ามตรงนี้ไปก่อนได้นะคะ เพราะว่า ไพ่ขึ้นมาในลักษณะของคนที่มีประเด็น มีการเลิกรากันเกิดขึ้น มีความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ มีความเบื่อหน่ายในความรัก มีการปิดกั้น ไม่พูดไม่คุยกันนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานโดยรวมนะคะ คนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้กลับมาสื่อสารมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการปรับความเข้าใจเพื่อที่จะเริ่มต้นกันใหม่ พัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปไกลมากกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นการปรับความเข้าใจเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาจบความสัมพันธ์ด้วยดีนะคะ โอเค แล้วทีนี้เรามาดูพลังงานคนโสดนะคะว่า ชาวราศีกันนี้นะคะ จะมีโอกาสพบรัก พบใครถูกใจ มีใครเข้ามาจีบไหมนะคะในเดือนนี้ The Star นะคะ อืม คุณดูโดดเด่นนะเดือนนี้ Nine of Cups นะคะ Four of Wands นะคะ Ace of Cups ว้าว Four of Pentacles นะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกันย์ก็เป็นชาวอีกราศีหนึ่งนะที่จะดูเด่นเป็นสง่ามากนะคะ ดูมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะอืมคุณจะดูเป็นที่น่าสนใจนะคะ ต่อผู้คนมากมายอาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะทั้งคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือว่าคนไม่มีครอบครัว คนที่เข้าหาคุณนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ จะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เพียงแต่คุณจะต้องเปิดใจนะคะ อืมบางคนหวงแหนความโสดนะคะ ยังไม่อยากจะเปิดใจให้ใครนะคะ แต่ว่าคนที่เขาเข้ามารู้สึกว่าจะมีแนวโน้มที่ดีนะคะ คนโสดอาจจะเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณมามอบความรักดีๆให้กับคุณ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน หรือทางด้านการงานแล้วนะคะ You deserve love นะคะอืมคุณจะต้องได้รับความรักครั้งนี้ ฮันนีมูนนะคะ บางคนอาจจะเจอกันนัดกันไปทานข้าว ไปเที่ยวไปสังสรรค์ได้นะคะ อยู่ในเรื่องอยู่ในช่วงเวลาที่ flirt นะคะ อยู่ <laughs> ในช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมีความสุขนะคะ เป็นรักครั้งใหม่นะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่ อาจจะดูชุ่มชื้นหัวใจเป็นพิเศษนะคะ อืม ว้าว คนโสดดีจังเลยนะคะ โอเค สำหรับชาวราศี เอ้ย คนที่มีสถานะคุยที่ไม่ชัดเจนนะคะ หญิงอ่านหลายคลิปนะ บางทีหญิงก็มึนนะคะ King of Wands นะคะ The High Priestess Oh my god King of Pentacles นะคะ อืม เด็กถือดาบแล้วก็ราชินีถือดาบนะคะ เออหญิงว่าคุณเบื่อแล้วแหละกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ ปัญหาจุกจิกใจหลายอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คุณไม่เจอความชัดเจนสักทีหญิงว่าคุณจะตัดหันหน้านะคะ ที่จะมาทำงานทำเงินมากกว่านะคะสำหรับคนที่มีสถานะแบบนี้หญิงว่าคุณไม่ คุณไม่ถึงกับเลิก กัน แต่คุณเลือกเลือกนะคะ ที่จะตัดสินใจที่จะไม่ค่อยสนใจอะไรกับความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้วนะคะ คุณให้โอกาสตัวเองในการไปโฟกัสเรื่องการทำงานเรื่องการทำเงิน เพราะคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะ โอเคสำหรับคนมีคู่นะคะ The Devil อุ้ยขึ้นมาอีกแล้วอะ Eight of Swords Eight of Swords นะคะ Two of Pentacles นะคะ Death ทำไมได้แต่ไพ่ใบเดิมๆ The Strength นะคะ คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคู่นะคะ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของมือที่สาม หรือว่าเป็นปัญหาในเรื่องของการเงิน เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ ระวังปัญหาที่มันทำให้เหนื่อยจนคุณอาจจะอยากตัด จบปัญหาด้วยการเลิกรากันนะคะ ระวังดีๆนะคะสำหรับชาวราศีกันคนมีคู่นะคะ เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่อาจจะต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ อย่าใช้ความใจร้อนนะคะ <coughs> บางทีคุณต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ให้มันดีกว่านี้นะคะสำหรับคนมีคู่หญิงเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเห็นไพ่ออกมาแล้วนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้อง ใช้ความพยายามนะคะ ที่จะประคับประคองชีวิตคู่ให้ดีนะคะ ยังไงก็แค่เดือนเดียวนะคะ อืม โอเค สำหรับเรื่องการงานเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีกัน โอ้ย Queen of Wands นะคะ อืม คุณมีความก้าวหน้าดีนะเดือนนี้นะคะ Ace of Swords นะคะ ปัญหาทุกอย่างจะโดนเคลียร์นะคะ The Moon นะคะ อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ Four of Wands คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินดีนะคะ สิ่งที่คุณลงแรงลงทุนไปอย่าคิดมากนะคะ คุณอาจจะเหนื่อยกับการทำงานภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบบางคนเป็นหัวหน้างานนะคะ อืมเพราะสิ่งที่คุณลงแรงลงทุนลงแรงไปนะคะ มีอาจจะทำให้คุณเหนื่อยจนหนักอกหนักใจบ้าง แต่โดยรวมแล้วผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ดีมากนะคะ คุณจะมีความมั่นคง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อนะคะ บางคนอาจจะได้รับเงินก้อนจากโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยนะคะ อืม โอเค แล้วเรื่องของการเงินล่ะคะเป็นอย่างไร แปดเหรียญว้าว Nine of Swords นะคะ สิบถ้วยนะคะ สามไม้เท้านะคะ แล้วก็หกถ้วยนะคะ หญิงว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ เหมือนการเงินของคุณเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ระวังที่จะใช้จ่ายไปแบบไม่คิดนะคะ ถึงคุณจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวหรือคนรักเป็นอย่างดีนะคะ จากเพื่อนฝูงเป็นอย่างดีนะคะ ไม่น่าหนักอกหนักใจอะไรในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับชาวราศีกันเดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ โอเค แล้วนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมีไหมคะ โชคลาภ Seven of Pentacles นะคะ The Fool The Devil นะคะ เจ็ดดาบนะคะ The Hermit <laughs> ตายเรียบนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะดีๆที่คุณจะเสี่ยงโชคนะคะ ในเดือนนี้นะคะ อาจจะยัง ไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสเสียมากกว่าได้นะคะสำหรับโชคลาภ ในเรื่องของสุขภาพล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง The World นะคะ Nine of Swords นะคะ Six of Swords Nine of Wands นะคะ Chariot สุขภาพโดยรวมนะคะ แข็งแรงดีนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังรอข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนอยากจะแนะนำคือระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ ความเครียด ความหนักอกหนักใจ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะสำหรับ ชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะ ความเครียดอาจจะถาโถมเข้ามาเป็นสิทธิ์บางทีเครียดเพราะคุณไม่ได้นอนนะคะ คุณอาจจะมีความ เป็นคนนอนหลับยากนะคะทำให้คุณมีส่งผลถึงสุขภาพได้นะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ คุณแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมีบุตรคุณก็พร้อมนะคะ ที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ ของชาวราศีกันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ตรงไหนที่พอที่จะปรับใช้ได้ ก็นำไปปรับใช้นะคะ ตรงไหนที่ไม่ไม่ตรงนะคะ ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เพราะเป็นการจับพลังงานคนเยอะๆนะคะ มันไม่ตรงกับทุกคนอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการความแม่นยำนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ สอบถามเวลาได้นะคะ แล้วก็นัดเวลาเพื่อเช็คดวงส่วนตัวกับหญิงได้ อันนั้นก็จะเป็นดวงของเราจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน happy happy นะคะ สวัสดีค่ะ